You're stuck on me in my laughing eyes. I can't pretend though I try to hide. I like you.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับรายการ Food Diary by CP ค่ะ วันนี้นะคะพี่เอ็มขอ late นิดนึงนะคะ ท่านผู้ชมแต่รับรองว่ามาทันแน่นอนค่ะ เสียงออดมาแล้วสงสัยพี่เอ็มจะมาแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะพี่เอ็ม
นี่สวัสดีจ้านี่พี่มีของเยอะแยะเลย
อุ้ยวันนี้มีผู้ช่วยตัวน้อยมาด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วจ้า แต่ว่าเขาจะมาเป็นลูกศิษย์ของน้องพลอยนะจ้าวันนี้
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ ว่าแต่น้องคนนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อแก้มค่ะ
ชื่อน้องแก้มแล้วคนนี้ล่ะคะ
สาลีค่ะ
สาลี่นะคะ น้องแก้มอายุเท่าไหร่แล้วอะค่ะ
7 ขวบ
7 ขวบแล้วพี่สาลี่ล่ะ
11 ค่ะ
แล้วพี่เอ็มล่ะคะ
12ค่ะ
อ๋อ
เอาละค่ะแนะนำตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีอาจารย์พลอยก่อนดีกว่านะคะสวัสดีค่ะอาจา
อาจารย์อีกแล้วสวัสดีค่ะ
รย์
ค่ะ
เรียกพี่ก็ได้นะคะ เด็กๆไม่ต้องเรียกอาจารย์ตามพี่เอ็มนะโอเคป่ะอุ้ยมีดอกไม้มาด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เห็นว่าสีมันสวยดีก็เลยอยากจะเอามาตกแต่งจานขนมในวันนี้ค่ะ
โอ้
โอ้ย
น่ารักมากๆเลยค่ะ
เก่งมากอืม
นี่แล้วว่าแต่ของน้องแก้มล่ะตรงแก้มของน้องแก้มมีอะไรอยู่เนี่ย
แทททูค่ะ
แทททูเหรอคะ เป็นรูปอะไรเอ่ยน้องแก้ม
ตัวสี
ตัว C แต่ชื่อน้องแก้มไม่ได้ขึ้นต้นด้วยตัว C นี่นะ
คุกกิ้ง
คุกกิ้งโหเตรียมพร้อมมากๆเลยค่ะโอเค
Cooking ไงล่ะ สุดยอด เด็กๆ เดี๋ยวไปใส่ผ้ากันเปื้อนกันก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวพี่เอ็มกับพี่พลอยเนี่ยจะเตรียมของไว้ให้
เตรียมของไว้ก่อนนะ ว่าแต่เด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมค่ะ
ดอกไม้ก็สวยนะน้องพลอย
ค่ะพี่เอ็ม อุ้ยพอพูดถึงดอกไม้แล้วนึกถึงอันนึง
อืม
พี่เอ็มและคุณผู้ชมเคยได้ยินไหมคะสำนวนที่ว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวอะค่ะ
เหมือนกับวลีที่บอกว่า Butterfly Effect ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่เอ็มอันนั้นเลย
ที่พี่เอ็มพูดถึงเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ Butterfly Effect นะคะที่ถ้าเขามาตีความด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะก็คือเหมือนกับการทำลายธรรมชาติเพียงเล็กน้อยนะคะก็คือสามารถทำแบบผลกระทบถึงทั่วโลกได้เลยค่ะพี่เอ็มเพราะว่าทุกอย่างในโลกเนี้ยค่ะเขามีความสัมพันธ์กันเป็นระบบนิเวศนะคะ
อ่า อืม จ้ะ
แต่ว่าการที่เราเด็ดดอกไม้มาเพียงแบบเล็กน้อยขนาดเนี้ยพี่เอ็มก็คงจะไม่สะเทือนอะไรมากมายหรอกค่ะแล้วก็
อืม
การเด็ดดอกไม้เท่านี้นะทำให้ผู้รับเนี่ยเขามีความสุขด้วยเนอะอย่างที่น้องสาลี่เอามาให้พวกเราใช่ไหมคะพี่เอ็ม
ใช่แล้วดูสดชื่นมาก
นี่แล้วก็ยิ้มได้
ถูกต้องแล้วจ้ะ และก่อนอื่นนะคะพี่เพียมว่าการที่ก่อนที่เราเนี่ยจะทำอะไรให้คนอื่นหรือว่าคิดที่จะลงมือทำอะไรเนี่ยต้อง
ค่ะ
คิดให้รอบคอบก่อน
ค่ะพี่เอ็ม
เพราะว่าต้องคำนึงถึงผลกระทบในอนาคตด้วย
จริงค่ะเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ
ไม่ใช่ว่าทำ ไม่ใช่ว่าทำไปแค่แบบประโยชน์ส่วนตัวหรือว่าประโยชน์แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นห่
ใช
รือว่าปัจจุบัน แค่ในตอนนั้นเท่านั้นด้วย
พร้อมแล้วค่ะ
เอ๊ะเรียบร้อยเลย
เด็กๆเมื่อกี้ที่พี่เอ็มพูดเข้าใจหรือเปล่าเอ่ย
ไม่เข้าใจค่ะ
เออไม่เข้าใจไม่เป็นไรค่ะเอามาอาจารย์คะทำอะไรต่อดี
มาค่ะเด็กๆวันนี้นะคะพี่พลอยจะให้เด็กๆเนี่ยทำพาสต้าเส้นสดเลยนะคะ
เอาเด็กๆเข้านี่เลย เอาพี่พลอยคะ
ค่ะพี่เอ็ม
เมนูชื่อว่าอะไรคะ
วันนี้นะคะทำพาสต้าสามสีกับหมูยอครีมซอสค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของแป้งพาสต้ากันก่อนนะคะอันนี้นะคะเป็นแป้งอเนกประสงค์นะแล้วก็เราทำเป็น3สีใช่ไหมคะวันนี้จะใช้สีจากธรรมชาตินะคะท่านผู้ชมก็คือนี่เป็นผักโขมนะคะให้น้องๆทานได้ประโยชน์ด้วยค่ะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือแครอทให้สีส้มนะคะบีทรูทนะคะทำให้
เลื่อนดับไหล อืม บีทรูทใช่ค่ะ
พาสต้าของเราเป็นสีชมพูนะคะแล้วก็นี้ไข่ไก่ CP นะคะอันนี้
นี่
มาเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีไหมคะมี3สีใครจะทำสีอะไรบ้างเอ่ย
หนูขอสีเขียวค่ะ
โอเคค่ะสาลี่ทำสีเขียวนะน้องแก้มล่ะคะ
สีส้ม
สีส้มงั้นพี่เอ็มก็เป็น
สีแดง
โอเคค่ะมาก่อนอื่นเลยนะคะพี่พลอยขอแป้ง1ถ้วยกับ1/4นะน้องแก้มก็คือตักแป้งขึ้นมาให้เขาเต็มๆแบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมปาดด้วยนะคะเด็กๆน้องแก้มทำอันนี้ด้วย1ครั้ง
เราสีแดงอ่ะเตรียมไว้ของใคร
มาเดี๋ยวของสาลี่นะเดี๋ยวตาสาลี่คนต่อไปเก่งมากค่ะน้องแก้มใส่ไปได้เลยไป
สาลี่สีเขียว นั่นแหละเทมาเลย ก๊อกก๊อกก๊อกเข้าเลย
มา
ดีมากเรียบร้อย
ต่อไปตาพี่สาลี่ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะใส่เกลือลงไปในเส้นพาสต้าหน่อยนะคะ3นิ้วแบบนี้แล้วก็ใส่ลงไปเขาเรียกว่า1หยิบมือหรือว่า one pinch นะคะน้องแก้มแล้วก็ใส่ลงไปทั่วๆเลยแปะน้องแก้มด้วยสาลี่นะแล้วก็พี่เอ็มด้วยนะคะ โอเค อ่ะ
อุ๊ย
สาลี่พี่วันนี้เราทำเส้นพาสต้าเนี่ยเราต้องใช้มือของเราเนี่ยค่ะนวดนี่เดี๋ยวเราทำหลุมตรงกลางก่อนนะคะพอจะให้น้องแก้มสาลี่และพี่เอ็มเนี่ยค่ะตอกไข่ลงไปตรงกลางแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไป
อืม
ของสาลี่อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าพี่พลอยขอเฉพาะไข่แดงแต่คนอื่นไข่ทั้งฟองได้เลย
ของสาลี่
แยกเป็นเปล่าเดี๋ยวมาแยกด้วยกันก็ได้ค่ะมาเวลาสาลี่แยกนะเนี่ยสาลี่ก็ทำครึ่งหนึ่งเหมือนของน้องแก้มแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยๆสลับไปสลับมาเอาเฉพาะ
เทสลับไปสลับมา
ตอบก่อน
ตอกเลยค่ะสาลี่ โอเคค่ะออกให้หมด
ตื่นเต้นมากค่ะ
ถ้าตอนที่พลอยสอน
จะหล่นแล้ว
นักเรียนนะพี่เอ็มคือตอนนี้แบบน้องๆทุกคนตื่นเต้นมากแต่ว่าบางทีพลอยจะตอกใส่มือเขาแบบนี้นะคะ
เทไปเลยปรึ๊บนั่น
โอเคต่อไปนะคะพี่พลอยขอน้ำมันมะกอก1 tablespoon tablespoon ก็คือช้อนโต๊ะนะช้อนที่ใหญ่ที่สุดอันนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวขอน้องแก้มทำสีส้มใช่เปล่าเดี๋ยวพี่พลอยจะเติมแครอทอันนี้นะคะพี่ถ้าอยากได้สีส้มหน่อยก็ใส่แครอทเยอะนิดนึงนะคะน้องแก้ม
เราใส่ทั้งหมดเลยไหมคะอาจารย์พลอยเนี่ย
ของสาลี่หมดเลยก็ได้ค่ะแต่ของพี่เอ็มเนี่ยไม่ต้องหมดก็ได้เพราะว่าสีเขาเข้มอยู่แล้วใช่ค่ะคนจากตรงกลางค่อยๆเอาแป้งเข้ามาผสมกับไข่
เพราะมันจะแดงมาก
ต้องคนนานแค่ไหนคะ
คนจนกว่าส่วนผสมเขาจะเข้ากันนะคะน้องแก้มก็คือแป้งสีขาวๆเนี่ยเขาเข้ากันดีเป็นก้อนกับตัวแครอทนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะน้องแก้มต้องค่อยๆใช้มือของน้องแก้มเนี่ยนะคะค่อยๆบีบผสมให้เขาเป็นก้อนเดียวกันนะเอาเลยจ้า
นี่มันละตอนนี้เนี่ยสาลี่กับพี่เอ็มมาเรามาใช้มือกันบ้างดีกว่า
มือเลยก็ได้ค่ะ
เราต้องทำอะไรต่อคะพี่พลอย
มาเดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเครื่องรีดเส้นกันแล้วนะน้องแก้ม เวลาเราที่เราจะเอาไปรีดใช่ไหมคะ ตรงเครื่องเขาเนี่ยต้องมีความแบนนิดนึงเราก็ต้องรีดเขาก่อนนิดนึงนะคะ ก็คือค่อยๆคลึงให้เขาแบนๆนิ่ดนึงค่ะ
นะนี โอ้
เก่งมาก เดี๋ยวไปเข้าเรื่องเครื่องรีดเส้นกันเลย เสร็จแล้วของน้องแก้มเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะโรยแป้งนิดนึงให้เส้นเขาแห้งเร็วๆตาพี่ซาลี่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ปุ๊บเขาจะกลายเป็นเส้นขนาดที่น้องแก้มรีดลงไปแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปต้มกันค่ะสำหรับเทคนิคในการต้มเส้นพาสต้าสดแบบนี้นะคะ ก็คือพลอยแนะนำให้เติมน้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนที่เราต้มเนี่ยเส้นเขาจะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ค่ะและหลังจากที่เราต้มเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวถึงขั้นตอนการทำซอสกันแล้วค่ะ ซอสของเราวันนี้นะคะ เป็นครีมซอสชอบทานหรือเปล่า
ชอบมากเลยค่ะใช
ชอบทานป่ะพี่เอ็มก็ชอบนะคะ วันนี้ทำครีมซอสแล้วก็นี่ส่วนผสมก็คือจะมีนี่นะคะเป็นวิปปิ้งครีมค่ะ
่
แล้วก็เป็นหัวหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็พาร์เมซานชีสเขาจะมีรสชาติเค็มๆนิดนึงนะคะ
ใหญ่ ว้า
แล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ
หมูยอ
หมูยอ BKP ค่ะ เพื่อเพิ่มความอร่อยของพาสต้าของเราในวันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เส้นของเราก็พร้อมแล้ว ซอสก็พร้อมแล้ว
น่ากิน
นี่หมูยอก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาผสมกันเลยไหมแล้วก็เดี๋ยวเราได้ชิมกันเลยนะคะ ซอสเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงขั้นตอนการชิมแล้ว อยากชิมหรือยังเอ่ย
อยากค่ะ
มาตักกันเลยดีกว่า
ไงบ้างคะอร่อยไหม
อร่อยค่ะโอ้ฟังอย่างนี้แล้วชื่นใจมากๆเลยค่ะ
แน่ ชื่นใจเนาะ โอเคเนี่ยพี่เอ็มอยากถามว่านอกจากทำอาหารแล้วเนี่ยค่ะ ชอบอะไรอื่นอีกไหมคะก็ได้
เล่นเปียโ
อ๋อเล่นเปียโ
เล่น
น
น
เปียโนเหรอโอ้โห
งั้นน้องแก้มนะคะ
น้องแก้มแบบเมื่อกี้
อูคูเลเล่
อูคูเลเล่
อูคูเลเล่โอ้
โอ้โห
นักดนตรี
มีความสามารถมากๆทุกคนเลย
คนเรานะคะถ้าเกิดว่าชอบอะไรแล้วนะคะและสนใจอะไรแล้วเนี่ยต้องลงมือทำด้วยค่ะเพราะว่าการที่เราได้ลงมือทำนะคะเราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยแล้วก็จะได้เกิดสิ่งดีๆกับตัวเราเองด้วยนะคะและที่สำคัญก็คือได้ประสบการณ์ดีๆกลับมาด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะพลอยเลยมีบุคคลกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่เขาประสบความสำเร็จจากสิ่งที่เขาชอบและได้ลงมือทำนะคะ จนแบบเขาได้เป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไปทุกๆคนเลยชอบเขามากเลยก็คือพี่ๆจากวง Chilling Sunday นะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับพวกเขากันเลยค่ะในช่วง Iam Idol